บายดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้สิไป เบิ่งอยู่แถวภูพ้นเด้อภูสูงๆอยู่ห้วยหั้นเด้อ แต่สิไปเบิ่งว่ามีหมากอิหยังให้ตัวฮอกกินหรือบ่เด้อ สิไปรออยู่แถวภูหั้นเลยเด้อ เดี๋ยวปอเช่นะเดี๋ยวรู้แต่อังหนังนะ จากเกรู้ได้จำจำเชี่ย ชาตินะปะจัว ที่เขาจบปัว จังตนะ ผู้กลมเข้ากันว่า เสียงตังรออย่าง ห้องดังอยู่แถวนั้นเด้อ แล้วก็ นี่เป็น บอนที่ว่า ซุ่มพวกลิงพวก หมูป่าอย่างนั้นเด้อ ห้อยเดียวจะไปเป็นห้อยนี้เลย ที่ก็ใกล้หอดแล้ว และตอน นี้ตะเวนกะ ใกล้ลับฟ้าพอดีเนาะ สี่โมงไป เดี๋ยวสิเข้าไปแถว ป่าลมแน่ว่าสิมีหอกมากินหรือบ่ได้เพราะว่า หมากอีหยังช่วงนี้ก็ไหลเติบคือว่า หมากไม้กวนแหละ ไหลเติบแล้วก็หมากแดงๆหันไหลบ่นี่ว่า สิไปอยู่ ถึกจุดมีหอกมาหรือบ่เด้อ แล้ว นี่ไปมันสั่นลงไปเนาะ เพราะหญ้าคาอิหยัง เต็มหมด สองคน นั่นแหละ ไปก็ตีนผา หญ้าคาป่าลึก ป่าใหญ่เป็นห้อย พวกเงี้ยพวกหมกป่าก็ยังมีเด้อในแถวนี้ พวกฟานอย่างนี้ สูงหลายได้ป่าพวกนี้คือได ท่านผู้ชม มากแม่นหาสิมายิง มาซุ่มยิงพวกหมากไม้กูนะต้นไม้ต้นนี้แหละ แม่นหลายต้นอยู่เรียงกันนี่เนาะ สูงมากเลยเด้อเออแถว สี่สิบปลาย เมตรนี่แหละ มันอยู่ถึงๆนะมัน ใกล้ห้าสิบนั่นแหละ เดี๋ยวเอาเพิ่น ใส่ลุมอีกเนาะเพิ่นยิงอยู่ลุมพุ่นล่ะ ก็ได้ยินเสียงตัวฮอก คงตึงๆอยู่แต่ว่า มันหลายต้นเนาะและก็อีกอย่างคือ มันก็ใกล้สิค่ำแล้วแหละตอนนี้ก็ห้าโมงแล้ว แล้วอยู่เทิงมันมืดเนาะ บ่แน่ว่า โหตอนนี้เขาแท้มันสิเห็นแล้วบ่เด้อ จังใดก็ ติดตามไปนะมันมีหลายต้นเด้อ ต้นที่สูงสูงสูงอยู่ถึงต้นนี้เลยก็ อีกหลายต้นอยู่ด้านนั้นเนาะ สูงเติบเลยเด้อพวกมากนี่ เขายังบนต่ำไปเนาะ สิเบิ่งแถวนี้ว่ามีฮอก มาผ่านแถว ไปพ้นมากินมากอยู่แถวพื้นพี่บ่เด้อ นี่ก็อีกอย่าง พวกที่ว่ายังบ่ ยังบ่ฮู้พวกมากนี้เนาะ นะนี่ก็ เป็นสีเหลืองสิแหละ เด้อ สีเหลืองๆแล้วก็ คันเรากินอยู่ในมันมัน แซ่บเนาะ รสรสชาติ กะ ส้มแหน่หวานแหน่ เนาะแซ่บ ท่านผู้ชมมีตัวนี้มากินอะไรอยู่ทางไหนแล้ว ได้ตัวทำอีกแล้วหาท่านผู้ชม ใหญ่มากเลยนะ แต่ว่าเสียดายเนาะ ตอนนี้ก็ หกโมงยังแล้วทางถึงมันมืดเนาะแล้ว เลยไทยบ่เห็นเนี่ยคือสิบ่เห็นนั่นแหละ สูงโพดเนาะในกาทางถึงมันมืดแล้วตอนนี้ฟ้าก็มืดแล้วไทยบ่เห็นไทยมืดแล้ว คืนนี้เขาจัดไปสามแต้มฮะ ตัวไหลแล้วกับตัวนี้ตัวนี้ เอาเพิ่นใส่ลูกเมกนี่
Lừa thuộc ra những cái cái tông dòng hồ bún tông ha.
ก็ พวกทางไหนใส่เนี่ยก็ออกหมดแล้วแหละว่าน้ำตกเนาะ คืนนี้เขาสิมาพักค้างคืนอยู่ใน ตูบเจ้านายของเขาเด้อ เขาก็มาล่าครั้งก่อนละ เขาใช้พวก ไม้ ห้องนอนนะ คือเพิ่นว่าแหละมานอนป่าเลยแม่นนอนปาน สวรรค์เพิ่นว่า สินอนอะไรพวกไม้นี่แหละ ถ้าคันบ่ฝนนะเขาก็สิบ่มุงหลังคาเนาะ นอนเลยก็นอนเลย ตัวมัน ตัวมันนะ บอก ก็มองดูเสียหน่อย ก็ใช้กูตัวกูทัน
Chuẩn ma.
ได้แล้วเลย คิดว่ามันตัวหงิดนะที่มันเป็นตัวบัง ตัวนี้เป็นตัวกลางนะมันบ่เป็นตัวดำตัวใหญ่นะ ที่เป็นตัวกลางมันก็ ใหญ่เติบด้วยหัวมัน เป็นสีเหลืองนะ มีเข้าตัวนึงด้วย ใหญ่เติบ ดูหัวมัน ปอตายาน ตัวนี้ใหญ่เด้อตัวนี้นะบ่แม่นน้อยเด้อ 这都是超呢，这是行业背面的，这个刀晒了。เรียบร้อยฮะ เช้ามาต่อมาเด้อ พอดีกำลังไปออกไป ดอกเด้อ เสียงต้น หอกนี่ต้องทั่วป่าตัวนี้แหละแต่ว่า มันสูงไรเนาะ เมื่อเช้านี้ยามบ่ดีฮะ แล้ว เห็นตัวหอกไหลโตแต่บ่ได้ยิงเลย แปดเก้าสิบตัวนั่นแหละ สิบไปโตก็ว่าได้เนาะแต่ว่า แบบว่าเกือบได้ยิงเกือบได้ยิงสินะแต่เพิ่นว่ายามบ่ดีเนาะเดี๋ยว สิเอาแผนอัน การออกล่าออกยามมัน ให้เบิ่งเด้อเพราะว่า คือเพิ่นว่ากันตามความเชื่อดอกแต่ว่า คัน ยามบ่ดีแล้วมันเกือบได้สิได้ยิงก็บ่ได้ยิงสินะเนาะ แล้วเขาก็สิเก็บหมากไม้กูพวกนี้แหละสิเก็บไปกิน นะ คืนนี้ ก็เจอ แต่ว่าเช้านี้ยามบ่ดีแล้วบ่ได้ยิง ตอนนี้ก็กำลังกลับบ้านนะเนี่ย เก็บหมากพวกนี้ไปกินอยู่บ้านนะ นี่เป็นใบไล่ยามของ เฮาเนาะก็คือไผที่ว่าเออมักไปเข้าป่าเข้าดงบ่หรือว่าสิออกเดินทางระยะไกลบ่หรือว่าสิไปเฮ็ดธุรกิจอิหยังหั้นเนาะคัน ผู้ใดที่ว่าเออมักไล่ยามว่าเออยามใดไปดีแน่ยามใดบ่ดีแล้วก็บางคนเพิ่นก็ ใช้ตัวนี้คือกันเนาะ แล้วตัวนี้มันได้มาจาก อาจารย์พระอาจารย์องค์หนึ่งเนาะเพิ่น ได้สรุปไว้เป็นจั่งซี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็ได้มาจากเขาคือกันเนาะ แล้วก็คือสินับตัวนี้มัน จะนับตั้งแต่ มีสองฝ่ายเนาะฝ่ายอยู่ทางซ้ายมือมันเป็นฝ่ายของเราแล้วก็ ฝ่ายอยู่ขวามือนี่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามหรือว่าคันเราออกล่าแล้วมันเป็นฝ่ายของสัตว์เนาะนี่เป็นฝ่ายของเรา แล้วมันก็มีเครื่องหมายตามตามที่นี้เนาะก็คือ ดำแน่ไม้ค่อยตีนกาว่างเปล่าแล้วก็ สองจ้ำจ้ำหนึ่งสี่จ้ำจังซี่นะก็คือ มันสี่จ้ำเพิ่นว่าสี่หัวมา ดำก็คือหน้าดำเนาะนี่มันส่งหัวมาว่างเปล่าเลยตัวไม้ค่อยตีนกามันบ่ดีเนาะ ว่าบ่ไปหรือว่าบ่ได้อิหยังจังซี่นะเนาะ เราจะนับตั้งแต่ซ้ายหาขวาก็คือเขาจะนับแบบว่าเออ อัน จะนับตาม คืนบ่มื้อแฮมเนาะสมมุติคือ ขึ้นหนึ่งค่ำเนาะเขาจะนับจังซี่นะขึ้นหนึ่งค่ำหรือว่าขึ้นห้าค่ำ สมมุติขึ้นห้าขึ้นห้าค่ำเนาะเขาจะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันอยู่ตกอยู่อยู่นี่ แล้วขึ้นห้าค่ำแม่นเวลาใดจึงดีนะเฮาก็เบิ่งไปโอ้ขึ้นห้าค่ำห้าโมงห้าแปดโมงเช้ามันเป็นเคยตีนกาแล้วมันบ่ดีเนาะบ่ได้ฉะนั้นเฮาจะเบิ่งตามไปว่าเออเวลาใดมันจึงดีแน่เนาะก็เบิ่งตามลูกศรคือเฮาว่าเออดีแล้วแม่นเออสิบเอ็ดโมงบ่หรือว่าห้าโมงเก้าโมงแลงจังซี่หรือว่าจังซี่ไปเนาะจะเบิ่งตามเวลาแล้วมันเบิ่งขึ้นขึ้นถึงเนาะแล้วไฟของกองกันข้ามก็คือกัน สมมุติเฮาขึ้นห้าค่ำเฮาว่าเออเวลาสิบเอ็ดโมงห้าสิบสอง สิบเอ็ดโมงห้าสองโมงแลงมันดี แล้วไฟของกันข้ามเด้มันกะสิบ่มีหยังมันกะสมมุติว่าเฮาไปออกล่ามันกะสิบ่มีสัตว์บ่เห็นสัตว์สัตว์บ่อิหยังหั้นน่ะเนาะแล้วมื้อที่เฮาไปหั้นว่าตอนเช้าหั้นมันยามบ่ดีแล้วเฮ็ดให้เฮาเห็นสัตว์หลายโตแต่บ่ได้ยิงมันแม่นตกแฮมเก้าค่ำก็คือจะนับเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอยู่ห้านี้นะกะหก เจ็ด แปด เก้าจังซี่นะมาตกห้องนี้ก็คือวางเป่าแล้วก็เวลาของเฮามื้อนั้นน่ะแม่นห้าโมงเช้าห้าโมง เอ เอ็ม ห้าโมงเช้าหาแปดโมงพอดีเฮาออกไปมื้อนั้นมื้อนี้แล้ววางเป้าจังซี่แล้วมามาเบิ่งไฟของสัตว์เนาะก็คือจะนับคือกันเลยเนาะมีห้าห้องคือกันแล้วมันมันมาอยู่สองหัวมาจังซี่แล้วสองหัวมานี่ก็คือสัตว์หลายโตมีหลายโตเนาะแล้วเขาเฮาแม่นแม่นวันวางเป้าแล้วเราเฮาก็เลยเห็นสัตว์หลายโตซี่ได้ยิงแต่ก็บ่ได้ยิงยิงเนาะเห็นหลายๆโตมันเป็นเท่านี้นะแล้วก็ช่วงเวลาของเฮาแม่นเป็นจังซี่แหละเนาะแล้วตัวนี้แม่นสำหรับไผที่ว่าเอออยากออกล่าแม่นอยากเบิ่งไล่ยามนี่แม่นจะตามนี้เลยเนาะแล้วคันเฮามั่วๆไปเฮาบ่ไล่ยามนี่แม่นบางเทื่อก็เจอบางเทื่อก็บ่เจอแล้วมันก็จะดีคือกัน แต่ว่าคันไผที่ไล่ๆยามแล้วก็เบิ่งตลอดแล้วแม่นกะตัวนี้ก็ตามความเชื่อบุคคลเนาะแต่ว่าสำหรับข้าพเจ้าเองนะก็คือว่ามันก็ตรงเป็นส่วนหลายสมมุติคันเฮามาจังซี่นะสมมุติเป็นเครื่องหมายจังซี่บ่หรือว่าวางเป้าจังซี่เฮาก็สิบ่ได้อิหยังหรือว่าบ่เห็นอิหยังนะนี่แม่นใบไล่ยามของการเดินทางบ่หรือว่าไผที่ว่ามักออกล่าและมักเบิ่งว่าเออยามใดดีแน่ยามใดเฮาไปเฮาจึงสิเห็นสัตว์หลายแน่แล้วก็จึงสิได้ยิงบ่หรือว่าจั่งใดเนาะแล้วนี่เป็นความเชื่อบุคคลเนาะถ้าไผว่าเออลองไล่เบิ่งคันมันก็ถูกเตะแน่แล้วก็ไปมันก็ได้ยิงตามนี้เลยเนาะแล้วก็ถือว่าโอเค แต่ว่าคันว่าไผว่าเออมันบ่มีประโยชน์หยังก็บ่ต้องเบิ่งเนาะเพราะว่าคันเฮาเบิ่งไปมันก็คือเก่าหั้นแหละเนาะ แล้วสำหรับข้าพเจ้าก็มันก็โอเคนะบางเทื่อคันเราเบิ่งตลอดแล้วแม่นไปเราต้องได้ไปตามยามตัวนี้และส่วนหลายก็เห็นคือตัวนี้คือกันเนาะ แล้วก็สิเว้าสั้นๆก็บ่ได้สั้นนะก็กลายเวลาไปเนาะแล้วคันไผว่าเอออยากรู้เจาะลึกไปกว่านี้ก็ ลองลองทักส่วนตัวเบิ่งนะ ก็เว้าผิดประเด็นใดก็ขอโทษขออภัยเนาะคันสำหรับผู้ใดที่ว่ามันรู้กว่านี้เนาะซี้เนาะ